ฮัลโหล
ทำท่าทาง
ฮัลโหลพ่อพ่อพ่อฮะ
เนื้อคู่
อ่า
ฟังพี่เนื้อคู่
วันนั้นข้ามถนนอะข้ามถนนมา
เสื้อเสื้อเสื้อเรือโอมากาเสะ
โอมากาเสะ
มาโก
ไอฮิ
ก็ขอให้ทุกคน มีความรักนะครับใครที่มีความรักก็ขอให้ มีความรักครับ
สวัสดีครับและนี่ก็คือ Friday College Game Zone นะครับ
ในช่วงเวลาของเกมโซนพวกเราเนี่ยที่แก๊ง Friday College อ่ะจะชวนกันมาเล่นเกมให้ทุกคนได้ดูกันทุกๆวันศุกร์แบบนี้เลย
และสมาชิกของเราวันนี้ก็มี
สวัสดีครับพบครับ
สวัสดีครับโชคครับ
สวัสดีครับเอ็นเจครับ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับเบนครับ
สวัสดีครับเปาครับ
สวัสดีครับเกดครับผม
สวัสดีครับพี่ครับ
แล้วมาเจอกันนะครับกับเกมอ่านปากของฉันนะว่า
ว่า
รักอะไร
อยากจะพูดอีกครั้ง
ว่ารักเธอเหมือนกัน
กติกาเกมอ่านปากของฉันนะ ว่าแบ่งทีมออกเป็น สี่ ทีม ทีมละ สอง คน ก่อนเริ่มเกมแต่ละทีมจะต้องเลือกคำศัพท์โดยที่มีทั้งหมด สี่ ชุด ในแต่ละชุดจะมีทั้งหมด สิบห้า คำ มีเวลาในการทายคำทั้งหมด เก้าสิบ วินาที ให้ผู้เล่นใบ้ชุดคำศัพท์ที่ได้รับและจะต้องใส่หูฟังส่วนอีกฝ่ายทายคำที่อีกคนใบ้ให้ถูกต้อง คู่ไหนที่ตอบได้มากที่สุดจะถือว่าเป็นฝ่ายชนะ อีก สาม ทีมที่เหลือจะเป็นผู้แพ้ทั้งหมด
ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพวกเราไปแบ่งทีมกันเลยดีกว่า
เอางี้แบ่งทีมมา
เราเราแบ่งกัน
อันนี้ก็คืออันนี้สองสองเลยใช่ไหม
อ่ะ
เอาเราแบ่งเราแบ่ง
อาจับคู่เลย
ผมบอกเลยคู่ผมตัวตึงละ
มันแสบอ่ะ
เอางี้ใครจะเริ่มก่อนก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าว
เฮ้ย
ไม่ด่ากูเลยไม่ไม่ไม่เก่งซะแล้ว
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าเช็คจากสถิตินะครับคือตอนนี้ผมเล่นมาสองเกมชนะทั้งสองเกม
เอาเอาเอานะเทปหนึ่งเทปสองพี่ได้มาเฉย
อ๋อโอเคโอเค
คือพี่ยังไม่ได้มาตอนนั้นอะถ้าพี่มาเมื่อไหร่อะ
กติกาเกม
ไม่ถามกูเลยนะ
งั้นไปเจอกันกับคู่แรกกับเป้า
เบน
เอาเลือกหมวด มีหมวดอะไรบ้างฮะ เอา บี
เออเดี๋ยวนะ
ไอ้
เริ่มแล้ว
กะเพราหมูกรอบข้าวเที่ยงอ่ะไม่ข้าวเที่ยง
ข้าวมันไก่ข้าว
ไม่ข้าวมันไก่
ตอนตอนตอนที่เราแบบ
เฮ้ยนั่นบัง
ไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอด
ไม่ใช่กะเพราหมูกรอบร้านอยู่ตรงนี้
กรอบร้านตรงนี้
ข้าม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 
ไม่ใช่แต่ตอนเที่ยงที่เรากินอะข้าว
รัก
ลักกี้
รักแท้
ลักกี้
รักแท้
ชาบูใช่ปะ
ชาบู
รักแรกรักแรก
มันเก่งจังวะ
โอ้ยข้าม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 
ความ
ความรัก
ความรัก
ไม่ไม่ไม่ความอบอุ่น
ความ
อบอุ่น
อบอุ่น
อุ้ยโหดเกิน
อุ้ยเหี้ย
เอเวอร์
ฟอยเวอร์
เอ้ยถูก
How you know bro
ตก
จง
กับดักกับดัก
ตก
ลีตรง
ตกตก
ลง
รักตก
ลงปลาได
ตกลงมาทำไมล่ะตก
ลงลิ้นตกตกข้ามข้ามไปก่อน
ลงลิ้น
เสื้อ เสือ
เสื้อ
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 เรือ
เสือ
ข้าม
คำ
รับ
คำ
หลับ
คำ
งับครับครับ
คำ
กับ
อวยพร
อวยปอ
คำอวยพร
ข้ามข้ามข้าม
เทียนหอม เมียน
เทียนเมีย
เทียนเทียน
เมียสอง
โอ้โหนี่ยังง่ายอ่ะ
จบแล้วเหรอ
โอ้โห
A C D เลือกไป อ๋อ A ครับโห A นี่ง่ายเลยบอกเลย
A นี่คือ animal
ใช่มันต้อง A เท่านั้น
A
โอเคป่ะสาม
สองหนึ่งเริ่ม
ความรัก
ความรัก
เอ้ยโอ้โหดูโอ้ยโอ้ยจริงๆ
แบบนี้บ้างแบบนี้บ้างแบบนี้บ้าง
โอ้ยมันไม่ค่อยข้าม
โอ้ my god เฮ้ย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 โอ้ยมองตาพี่
เฮ้ยเฮ้ยมึงมองตาพี่
ของขวัญอะไรกับ
ของขวัญ
มึงมองมึงมองตาพี่มึงมองตาพี่คู่รักมองมองตาพี่แล้วมองซ้ายมองขวาบอกให้คู่รักคู่รัก
คู่กัน
คู่รัก
ให้กูต
เฮ้ย
ตบ
ให้กูต่อให้ตบตบพุ่งขวาไปดอกกุหลาบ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 
มันมันชอบดอกไม้ชอบกุหลาบดอกกุหลาบ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพ่อพ่อพ่อฮะเนื้อคู่
อ่า
ฟังพี่เนื้อคู่วันนั้นข้ามถนนน่ะข้ามถนนมาแบบเนื้อเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ข้าม
เนื้อหมูเนื้อหมู
เนื้อหมูไอ้
รักแร้รักแร้
เฮ้ยมันนั้นจ้ะ
รักแท้
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรักแท้โอ้ยรักแท้
รักแท้
ข้ามครับ
แสงแล้วเปล่าเร็ว
หัวใจหัวใจ
หัวใจ
หัวใจเฮ้ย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 โอเออาโออาโออาโอโอโออาเออาเฮ้ย
โอ้โหง่าย
โอ้โหโคตรเกรียนอ่ะโอ้โหเอาผาดเอาผาด
เอาผาดเอาผาด
ถ้าเริ่มแล้วเหรอ
เอาผาด
ฮาร์ด
อารากาบิลากาโอมากาเตะ
ยาก
มาเลย
ข้าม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 
อุ้มเลย
อ้าวแหวนแหวนแขวนแขวนแขวน
แขวนแขวนแขวน
แขวน
ไม้ไม้ไม้
ความหวาน
ความรัก
ความ
กูสู้ตายความรักความรักความรัก
พูดถึงความน่ารัก
ความน่ารักของเธอมัน
อ๋อ
ข้ามเลย
แค่เพียงตรง
คำพูดของฉัน
คำยากยากข้ามข้าม
เฮ้ยไม่เห็นเลยว่า
ความคิด I miss you I miss you
ความคิด
I miss you
เอาใหม่เอาใหม่
ความคิด
ความ
คิดยังเลือนลางไม่เคยจางหายไปไหน
ความ ไม่
พูดยังเนี่ย
ฉันรักเธอ
ความดี
ความดีความชั่วความดีความชั่ว
ข้ามข้ามข้ามซาราเฮโย
ฮะ
โอมากาเสะ
ซาราเฮโย
โอมากาเสะ
ซาราเฮโย
มากิโย
มาโก
มาคุโร
มะม่วงมะม่วงมะม่วง
ซา
มักอะไรความโง่
ฮะอะไรโง่
มาแขวงมาแขวง
ซาบักแตงโม
มาที่พี่
บักแตงโมบักแตงโม
โอ้ยยาก
ข้ามข้ามข้าม
คอนเนชั่นคอนเนชั่นโดเมโจบา
อ่ะโลเกตวันแห่งความรัก
วันวา
วันวาเลน
วันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์วาเลนไทน์
หมดเวลาแล้ว
เออเออเออ
กลัวว่ะก็จะเล่นแล้ว
ช้าอะไรยากวะเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
เออเขาจองกันผิดล้อ
เริ่มเหรอ
เริ่มแล้ว
วาเลนไทน์
เหลือเหลือหมวดเดียวใช่ไหม
วาเลนไทน์โอเตกับรูอาดู
ไอชิเตะลุ
ไอฮิ
ไอชิ
ไม่ไม่ไม่
ไอชิ
หัว
ไอ
ชิ
เตะ
เตะ
ลุ
เฮ้ยชิเตะ
เฮ้ยโกโกวาโกวาโอเต
เจชิเตะโก
โกวาโอเตคาเบราอากุ
กา
นา
น
นาน
น่ารัก
การ
น่ารัก
นาน
น่ารัก
นานนาน
กา
นาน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 
น่ารัก
ไม่ต้องไม่ต้องแกล้ง
คำสารภาพรัก
คำ
คำ
คำว่า
สารภาพ
สารภาพ
รัก
ความสารภาพรัก
เดท
เดทเดท
เดท
เดทเดท
เดท
ฮะ
เดท
นอนเหรอเพื่อน
เดทเดท
ตาย
เดทเดท
กูไม่ทำมึงนะไม่ทำมึงนะ
สร้อยสร้อย
ซอย
ก้อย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 
ลูก
รัก
ซอยลูก
หัวใจ
ซอยลูกหัวใจ
เก่งมาก
ภาพพี่ก็
ภาพ
เคยบอก
ภาพวาด
ใด
รัก
ใดใด
รักแร้
ไดอารี่
รักแท้
ใดใด
รักแท้
ข้าวข้าว
ใจบันบันนี่หาไป
แฮปปี้
คัมปี
แฮปปี้
คัมพี
คาปิบาร่า
แฮปปี้
คาปิบาร่า
แฮปปี้
คาปิบาร่า
แฮปปี้วาเลนไทน์
แฮปปี้เนส
แฮปปี้วาเลนไทน์
คาปิบาร่า
Happy birthday
คาปิบาร่า
Happiness Happiness
Happiness
Happiness
เราอยู่จ้าตะกี้คำแรกนะ
เย้
เรามาประกาศผลคะแนนกันดีกว่า
มา
ทีมแรกเปาและเบนได้ไปทั้งหมดสองคะแนน
ทำไมอย่างเงี้ย
ไปฝึกมาใหม่นะน้อง
เอ็นเจโชทีมที่สองได้ไปทั้งหมดสี่คะแนน
สี่อ่ะ
ทีมที่สามทีมโค้ชและดีดีได้ไปทั้งหมด
แต่เราแต่ก็ตอบไม่ได้ไง
ดอกทิวลิป
ศูนย์คะแนน
ที่หนึ่งนะเขาได้
ทีมสุดท้ายทีมกิจกับทีได้ไป
ไม่น่าจะสองว่ะ
เมื่อไรเมื่อกี้เราเล่นกันเองสามคะแนน
ตอบคำไหน
เมื่อกี้เราเล่นกันเองเราได้สี่และผู้ชนะในเกมนี้ก็คือ เอ็น เจ และก็โช
เอ้าลงด้วยจำไม่ได้เลยซึ้งใจจริงๆครับที่แบบว่า
ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้จริงๆ ผมขอขอบคุณจริงๆที่แบบว่ามาเป็นร่วมเป็นสักขีพยานนะ
ฮะไม่เอาดิ
ปฏิญาณ
ไม่สักขีพยานในการชนะของพวกเราในวันนี้
อ๋อ ใช่ครับ
ตกใจหมด
เป็นเกียรติเหลือเกินนะครับ
วันนี้เราจะมีของขวัญให้คนชนะนะครับ จะเป็นอะไรไปดูกันครับ
ทำไมเราไม่แบบว่า
ครับ ตอนนี้เราก็กำลังเขียนการ์ดให้กับผู้ที่ชนะอยู่นะครับ เขียนอวยพรนะฮะ เรามาดูกันว่าแต่ละคนจะเขียนว่าอะไรครับ
แตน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 
จะตกเวทีแล้วเฉียบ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 อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
ก็ไหนนะครับของขวัญที่พวกคุณจะให้ผม
ผู้ชนะแบบผมก็ต้องการของรางวัลนะครับ
คุยกับใครอ่ะโมโนเนีย
อยากได้อะไรครับ อยากได้อะไร
ต้องเป็นของที่แบบว่า
ผมว่าในเมื่อมันจะตรุษจีนแล้วนะครับ
เอ้ยไม่ใช่วัน
ไม่ใช่อ๋อแต่วาเลนไทน์
จดหมายรัก
ถ้าวาเลนไทน์เนี่ยผมคิดว่าของที่เหมาะกับวาเลนไทน์ก็แบบที่เขาให้กันสมัยเด็ก ๆ ที่เราทำกันตลอดนะครับ
ครับ
กะเพราหมูกรอบไข่ดาว
อ่าถ้าแบบถ้าเขาเพิ่มแบบไข่ดาวอีกฟองแล้วเป็น
ก็คือเขาชอบเรา
คือเขาชอบเรา
ถ้าเป็นช่อกะเพราหมูกรอบไข่ดาวแล้วเขาชอบพี่
ใช่ ถ้าแบบเป็นเอ่อแบบพิเศษพิเศษอ่ะ
พิเศษคือเขารักเลยเขาเนี้ย
ใช่ผมมันมันแบบกินกินได้เยอะไงแล้วมันพออิ่มปุ๊บเราก็แบบอร่อย
ใช่ กะเพราดอกกุหลาบ
ไม่มีใครเบรกไว้หรอ
โอ้โหกูไม่เอาอันเนี้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงดูดูก่อนดูก่อน
อันนี้พี่เหรอ
มันก็จะมันก็จะเปื้อนๆหน่อย
โชค
โชค
พี่เบนนะอันของพี่เบน
ไม่ใช่อ่านไม่ออกครับ
มาต้อง insert นะครับ
อ๋อเขาเป็นอินเตอร์อ่านไม่ออก
ไม่ลายมือหรืออะไรเนี่ยดูดิ
อ่านฟังหน่อย
ฮาพีวาลินที่นาย
Happy Valentine's
ย่าใช่ใช่ใช่
เป็นคนที่ไหนครับนี่
เออกรุงเทพครับ
ไออันเนี้ยไม่แกะ
ไม่เอาไม่เอา
ใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณครับ
มันยากไหม
จริงป่ะ
กูบอกแล้วนี่ไม่ออกจริง
ระวังระวังมันบาดมือ
เอ้ยได้แล้วได้
เฮ้ยไปพังของเขาทำไม
ยัง
อันนี้ก็คือ
เฮ้ย
เฮ้ยของผมนี่ว่า
ทำไมทำอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยโอ้โหแม่งหาย
ไม่ใช่มีอันนี้ครับ
อนุ
นี่
อันนี้ผมตั้งใจทำเลยนะเนี่ย
ของใคร
ของผม
ของ
สรุปของใคร
ของเปานะครับ
เฮ้ย คุณมาเคของผมได้ไง
รักนะจุ๊บ น่ารักมาก
น่ารักมาก
โอเคเดี๋ยวผมขอฉีกซองไปนะครับ
เดี๋ยวจุ๊บคืน
เอ้า สอง โทษครับไม่ตลก
มุกซ้ำเนี่ยโอ้โหเล่น
รู้ตัวเลย
คือเขาเป็นคนที่แบบคนเดียวได้เลยอะ
ของใครเนี่ย อันนี้
อันนี้ของใคร
เออ ของพี่กิต
ดอกไม้
อันนี้ของ
อ๋อ
อ๋อ
Happy Valentine's Day รักนะจุ๊บจุ๊บ
อันนี้ของใครเนี่ย
เนื่องในโอกาสผมชนะนะ
โอเค
ผมมีของจะให้
อืมถ้าเปิดมาไม่ใช่ตังค์นะ
เออ เออแต่ว่ามันก็เยอะดีนะหัวใจอ่ะ
นี่มัน
ถามว่าตรงนี้เหรอ
ตรงตรงนี้เหรอ
ตรงกู
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
การ์ดถัดไปต่อ
การถัดไปนี่นะครับพี่กิตก็เขียนมา
มามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เหมือนเดิม
รักนะไอเด็กบ้านะฮะ
แล้วก็แปะข้างนี้ไป
พี่ซี
เอ้ยเด็กบ้า
อ๋อพี่ทีเขียนดีกว่า กูว่าทำไมพี่กิตเขียนอ่านรู้เรื่องยังวะ
เฮ้ยแต่หัวใจเยอะเหมือนกันนะ
หมายหมายถึงไอหลังซองแดง
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่ซี
ตัดตัดทิ้งตัดทิ้ง
อ่างเปาลุงทีให้น้องเอ็นเจน้องโชค
ขอบคุณครับเฮ้ยดีๆ
ฮะ
อุ้ยของผมเอง
ไม่ให้ดู
เอาให้ให้ฝั่งเดียวฝั่งเดียวดูฝั่งเดียว
ไม่ได้
ดูฝั่งเดียวดูฝั่งเดียวมันมีฝั่ง
มีสองฝั่งนะโธ่เนี่ย
อ๋อ
เอ้ยอย่าขยำนี่โอ้โห
เนี่ยเนี่ยอุ้ย
โอ้โห
มันนี่นี่นี่ไงไม่ใช่ก็
ไม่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 เออ
อ๋อ นี่ครับ ขยับฝั่งไม่ได้ครับมันได้ฝั่งเดียว เหลืออีกอันนึงนะครับของคุณปองภพ
แม่งก็อ่อนไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
อ่ะฝากฝากฝากอันนี้ครับ
อ่ะคุณ
อันสุดท้ายนะครับแบบน่ารักน่ารัก ก็ยังเนาะยัง
ยังไม่แกะเหรอ
ยังไม่หยุดอีก
ยังไม่อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้
เดี๋ยวนะ ขอโทษนะมันเต็มคอเต็มแขนหมดแล้ว
อันนี้ได้ไหม เดี๋ยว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 พี่เขาไปแกล้งให้มันขำให้เฮ้
เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่ง
โอเคครับ
ตื่นเต้นยังเลย
มา มาลุ้น
มันไม่ใช่หวยพี่
เอ้าตัดตัดอย่างนี้เลยเหรอ
ระวังระวัง
อืมบัตร
ตัดทำหนึ่งมุกโอเค
ไอ้คคอเกตเนี่ยคืออะไรครับยาสีฟัน
นี่ คอน congratulation คองคองแก๊ง
อ๋อ เฮ้ย
ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมนี้ก็รู้ผลแพ้ชนะไปแล้วก็มีผู้ชนะสองคนนะครับแต่เหมือนถูกลงโทษนะครับ
รู้แล้ว
ครับก็ดีใจมากครับสำหรับของขวัญพวกนี้นะครับแต่ไม่ได้ก็จะดีกว่า
อ้าว
อ่ะดราม่า
เฮ้ยคนอื่นเขาเสียใจเนี่ยคนเขาให้เนี่ย
พูดอย่างนี้ได้ยังไง
โอเค
เออเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้คนหลายใจ
เออ
อะไรนะ
ไอ้คนหลายใจ
มาจากไหนวะเนี่ย
อ่ะและเนื่องในวันที่เนื่องในว่าพวกผมชนะในวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่โชคจะอวยพรให้ทุกคนนะครับผม
พูดอะไรอ่ะไม่ได้เตรียมเลย
อะไรเนี่ยพี่
ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆในวันแห่งความรักนะครับ หวังอะไรชอบอะไรขอให้สมปรารถนาทุกคนนะครับผม
ครับ
สาธุ
ไม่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 ใช่พระ
อ๋อ
เออแล้วก็ถ้าสมมติชอบใครก็อย่าลืมเอากุหลาบเอาช็อกโกแลตให้เขาแล้วกันนะครับ
ครับรวมถึงสติกเกอร์หัวใจด้วยนะครับ
อ่ะ ใช่ถ้าใครยังไม่มีก็มาเอาที่ตัวพี่โชคได้
ครับก็เอ่อบริจาคได้ครับ
บริจาคหัวใจ
บอกเขาอวยพรหน่อย
ก็ขอให้ทุกคน มีความรักนะครับใครที่มีความรักก็ขอให้ มีความรักครับ
เย้ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะสนุกกันนะครับ
ไป มันจะหนัก
มารอลุ้นกันว่าศุกร์หน้า ในเทศกาลต่อไป พวกเราจะมีเกมอะไรมาให้ทุกคนเล่นนะครับ และใครจะเป็นผู้ชนะ หรืออยากให้ใครมาบ้างก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
ไม่ไม่คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์มึงจะกดอย่างเดียวเลยอยากกดอยากกด
อ๋อ คอมเมนต์
ก็อยากให้ใครมานะครับ ก็อย่าลืม
คอมเมนต์
อย่าลืม
แปะหัวใจ
คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปด้วยนะครับ ว่าอยากให้ใครมาเล่นแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ช่อง Tia ห้า หนึ่งด้วย
สับอะไรนะ
สับสับอะไร
ซับ Subscribe พูดผิด Subscribe
อ๋อสับปักไคร้
สับตะไคร้
ไหนขึ้นไหนขึ้นไหนขึ้น subscribe ตรงไหนนะ
โอ๊ยอย่าเลย ไม่ว่ามาเร็วแค่ไหนว่าไงเบน
ไม่ไม่ว่าจะม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อน
ถ้าไม่มีมึงกดไลค์กดแชร์กด subscribe สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันไม่เอาเลยอ่ะ